ความรักของลูกเท่ากับเวลาจริงหรือเปล่า บ้านหลังใหญ่ รถยนต์คันงาม อาหารมื้อหรู ยิ่งมีก็ยิ่งดี แต่สิ่งที่ลูกต้องการที่สุดจากพ่อแม่ ก็แค่เวลา เวลาที่ได้ตื่นพร้อมกัน เวลาที่ได้กินข้าวด้วยกัน เวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน เวลาที่ได้เล่นด้วยกัน เวลาที่ได้หลับพร้อมกัน ความรักของลูกเท่ากับเวลา ลูกๆของคุณต้องการแค่นี้จริงๆ